กรรมการท่านแรกครับกรรมการนุชการีชิต ให้มุมแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการสุชัยดำรงวินิจกุล ให้มุมแดง สี่สิบเก้า มุมน้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการชัยยุทธฐานาเนศ มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับให้มุมแดง สี่สิบเก้า แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบแปดแชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับที่เดลิบิวเจซี
ก็เป็นทางดีเซเล็กบิวเจซีนะครับเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทรูฟอร์ยูได้สำเร็จนะครับเป็นฝ่ายชนะเสาเอก สิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือว่าเสาเอกอธิชะนะครับ
และต่อไปนะครับคุณติวบุญจะมอบรางวัลผู้สนับสนุนนะครับจากแองเจลิกคลินิกครับ
เสาเอกพูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับน้อง
เบื้องหลังคู่เบื้องหลังคู่เอกนะฮะ
เป็นยังไงบ้างเกมวันนี้
ทำราคาไม่มา
เออจะขอใหญ่ครับ ถ้าเขามีโอกาสขอแก้มือสักร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเหรอขอแก้มือ
ครับ ขอแก้มือนะครับ
ขอแก้มือชิงแชมป์ด้วย
ฟอร์มบอกเซโบเนี่ยครับขอแก้มือครับร้อยยี่สิบ
ขอร้อยยี่สิบดีกว่านะพี่เนาะ
ใช่ครับพี่ร้อยยี่สิบสองเราแรงปะทะเราปะทะไม่ได้
ร้อยยี่สิบเนาะ อ่าฮะอ่าฮะ
ทำราคาก็ไม่มา เขาแตกด้วยเห็นไหมล่ะ
ขอโทษ ขอโทษทุกคนนะครับ นี่ก็เต็มที่แล้วครับ
ปกติแล้วเวทต่ำๆทำสุดได้เท่าไหร่อ่ะเก้าได้ไหม
ขอร้อยยี่สิบร้อยสิบเก้าเลยพี่
อ่าสิบเก้ายี่สิบที่สวยกว่านะพี่นะ
ครับผมเนี่ยขอร้อยยี่สิบเนี่ยมาเลย
ถ้าเป็นไปได้ก็ไฟหน้าเลยเนาะ
ได้ไฟหน้าเลยพี่ขอไฟหน้าเลยร้อยยี่สิบเนี่ยให้เขาลดลงมาให้หน่อย
ดีกว่าเนาะ ได้ครับ
บอกเสียโบ๊ทอะครับ
แต่วันนี้ลูกเกมก็พอใจผลงานตัวเองละละเอียดเหมือนกัน
ต่อยดีพี่ต่อยดีมาก
ครับ
อาวุธไม่แพ้เขาเลยอาวุธอะแพ้แรงปะทะอย่างเดียว ถ้าเป็นไม่ได้ขอร้อยยี่สิบ
ครับ
ร้อยสิบเก้าก็ได้ครับให้ลดลงมาหน่อย
โดยรวมพอใจกับเกมการชกวันนี้ไหม
ต่ำสุดได้เท่าไหร่ลูกร้อยสิบเก้านะครับร้อยยี่สิบใช่ครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับ ได้ครับ
แล้ว อ่ะเสียโบ๊ทเดินมาบอกว่าให้ต่อยกับกุมารดอยร้อยสิบเก้านะ
เข้าค่ายซ้อมเลยไม่ต้องนั้นนะเดี๋ยวขึ้นรายการให้
ไปแล้วปุ๊บ
ขอโทษด้วยนะครับ อาวุธเราออกดีแล้ว
อ่ะพี่หลวงหน่อยวันนี้น้องเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็
หนึ่งนะครับก็ถ้าชกตามเกมที่วางแผนไว้ได้ เราเวทเสียเปรียบเขาจะไปปะทะครับไม่ได้ครับ
อ่าฮะ
แต่ผมผมดูมาจังหวะมันล้มไปยกสามนะครับสองสองล้มนั่นแหละมันเลยทำให้ต่อยยากนะครับ ก็ โชคดีละนะครับ
อ่ะพี่พี่หลวงฝากฝากฝากอ่าค่ายมวยหน่อยฮะ
ครับก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ อย่างวันนี้ก็คือโดยรวมบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่ไม่เดินคือคือเวทเราเสียเปรียบเขา เราไปปะทะกับคนเวทใหญ่มันก็
เห็นกันอยู่อะบางแข้งที่มันตึ้งเข้ามานี่มันดูจะหนักกว่าเรา
อ่า ครับเวทเวทเราเสียเปรียบแล้วก็สองเราก็ชกได้ดีแต่มาพลาดจังหวะลุกล้มไปยกสามสองสองล้มมันก็เลยทำให้ต่อยยาก
ใช่ตรงนั้นเลย ครับ
นะครับแล้วมวยอย่างเงี้ยพลาดนิดเดียวก็ก็ไปละ
ก็ไปอ่ะ
นะครับ
เพราะมวยมันสูสีเนาะ
อ่าใช่ครับใช่แล้วเข้าดีเซลเล็กเขาก็ก็ชกได้ดีนะครับของเราก็ชกได้ดีก็ชกกัน
เขาเขาแตกยกไหนดีเซลเล็ก
แต่ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายยกสุดท้าย
อ๋อยกสุดท้าย
ถ้าแต่ก่อนหน้านี้ก็
อ่าครับ
คงมาแล้วแหละ
แต่ถ้าไม่มีลูกล้มไปยกสามก็ก็น่าจะ
จริงครับเพราะว่าลูกล้มไปยกสามทำให้ราคามันไปห้าหนึ่งเลยอ่ะประมาณห้าหนึ่งได้
มันกำลังจะอ่าครับ ครับผม
อ่ะพี่หลวงฝากฝาก
ก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยนะครับโอกาสหน้าก็เดี๋ยวจะคุยกับคนจัดให้สักร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบเลยครับ
ครับผม ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบเนาะ
ได้ครับผม
เห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าให้เจอกุมารดอยนี่
อ่าครับกับกับใครก็ได้ครับเพราะเรามีหน้าที่ชกคนจัดมวยคือเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์ครับเราชกกับใครเราก็ชกหมดครับทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่หลวงขอบคุณครับอ่ะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่หลวงสิทธิ์เพชรฉลูกันหรือว่าพี่หลวงคนเดิมนะผู้จัดการค่ายมวยเดชรัตน์แล้วก็
ก็ขอบคุณครับ
หัวหน้าค่ายมวยสิทธิ์เพชรฉลูกันนะเดี๋ยวไปดูทางผู้ชนะนะครับก็เป็นดีเซลเล็กบิวเจซีนะก็สามารถป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เอาไว้ได้สำเร็จนะครับ ดีเซลเล็กไม่แน่ไม่แน่ใจว่าไปไหนนะ อ่ะ ใช่ไหม อ๋อเขา happy birthday กัน ไม่เกี่ยวกัน อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศหลังเกมให้นะครับ
การป้องกันแชมป์แล้วดีเซลเล็ก
ท้ายครับ
โดนอะไรโดนอะไร บรรยากาศหลังเวทีครับ ดีเซลเล็กบิวเจซีครับวันนี้สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจครับดีใจครับ
มั่นใจยกไหน
อ่าปลายยกสี่ครับ
ปลายยกสี่แล้วก็เริ่มเห็นแล้วเริ่มจางนะคะแนนนะ
ครับ
อ่าแต่แต่ก็ไม่ได้แต่ว่าเรานำมาขาดแล้วก็คุมได้ใช่ไหมครับโอเคครับ
เมื่อกี้เสาเอกบอกยังคาใจอยู่ไฟหน้าขอร้อยสิบเก้ายี่สิบได้ไหมน้อง
ไม่ไหวครับ
เวทเราไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้
เราทำต่ำสุดเท่าไหร่ครับน้อง
ร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับได้ครับ
ร้อยยี่สิบสองเนี่ยเราทำต่ำสุด
เพราะร้อยยี่สิบสองก็สิบปอนด์สิบเอ็ดปอนด์แล้วครับ
อ๋อลดทั้งหมดวันนี้สิบปอนด์สิบเอ็ดปอนด์เลย
ครับ
อืม
ราศีเจมส์จับเลยนะตอนนี้นะ
เป็นไงพอใจผลงานไหมไฟนี้
ก็ยังต่อยไม่ดีเท่าไหร่ครับยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ
จุดไหน อืม
ครับ ก็ช้าครับช้า
อืม
แบบ
เก่งจังหวะไปหน่อยครับ
อืม
ที่เราถอนไปจากครั้งแรกที่ทำให้เราสะดุดไม่เวลาซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็ช้ามันเกี่ยวไหมที่ที่ไฟก่อนนั้นนี่ถอนไป
ครับ ไม่ไม่น่าจะไม่ครับ
เต็ม ที่แล้ว
ครับ
ไฟนี้อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
ก็มีเสียบิวไว้แสนหนึ่งครับ
โอ้โหหนึ่งแสนบาทครับนี่ครับ
นี่ครับ
นี่สดๆครับแม่
สดๆเลยนะครับ
พูดถึงอัดฉีดครับมาแล้วครับ
ตั้งใจ
ครับผม
ไฟบิ้วเจซีมากี่ไฟนะพี่
สองครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่มีอัดฉีดต่อไฟเยอะมากนะครับ
สองชนะกับเสาเอกเสาโทเนี่ยชิดเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
อ่าไฟอีกแสนหนึ่งอ่าสองไฟสองแสนละ
ให้น้องตั้งใจ
ทุกครั้งนะครับแล้วก็ไม่รวมกับค่า
แล้วไฟต่อไปก็เบื้องต้นคือแสนหนึ่งเหมือนเดิม
ก็ให้มันขึ้นรายการก่อนเลยพี่
อ่าพี่นัดเจอใครพี่ร้อยยี่สิบสองพี่
ให้มันรับการหัวก่อน
ก่อนแตกเลย
อยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่ทุกคนที่คอยให้กำลังใจคอยเชียร์ครับ
อืม
วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะดีใจกันด้วยครับครับ
โอเคครับครับ
อ่ะ ฉีดแล้วเดี๋ยวจะฉีดก่อน
เฮียสวัสดีครับ
โอเคครับ ก็ถือว่าต่อยต่อยดีนะครับวันนี้ต่อยด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ แล้วก็เขาซ้อมดีนะครับสิ่งสิ่งแรกคือที่ประสบความสำเร็จได้คือซ้อมดีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้คู่ชกเองเขาก็อาจจะเวทเล็กกว่าเราเนาะแต่ว่าด้วยฟอร์มครับก็ชนะเรามาแล้วนะครับ ก็เลยก็เลยได้ต่อยกันน้ำหนักนี้นะครับก็ก็อาจจะให้ เสาเอกต่อยกับตัวเล็กหน่อยไฟต่อไปนะครับดูกุมารดอยไว้ดูอะไรไว้หลายคนนะครับแล้วก็ เจ้านี้ก็เดี๋ยวต้องหาคู่ใหม่ น่าจะน่าต้องหาคู่ตามที่ต่างสายแล้วแหละดูแล้ว
น้องบอกร้อยยี่สิบสองทำต่ำสุดแล้วครับเสี่ย
หัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> ก็
พิกัดนี้
จริงๆยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ได้ครับก็ก็เนี่ยแหละครับสามน้ำหนักนี้ครับครับผมก็หาคู่ใครก็ได้ครับตอนนี้ครับ
มองมองคู่เหมาะสมนี่เสี่ยมองไฟหน้าอาจจะเป็นใคร
ช่วยคิดหน่อยดิคิดไม่ออก
เสียมีพายกระซิบว่าเพชรสมาน มีพายกระซิบว่าเพชรสมาน
เหรอเพชรสมานเหรอเพชรสมานสู้ได้ไหม สู้ได้เดี๋ยวต้องขอทางเสี่ยสมานดูครับว่าได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับผมพยายามจะจัดคู่ให้มันแปลกๆให้แบบคนดูอยากดูอยู่แล้วนะครับ
ไอ้เกษตรสมานแล้วก็มีสมานที่ดีต่อกันเลย
ใช่ใช่ก็ก็ใครก็ได้ ใช่ก็ถ้าถึงเสี่ยสมานเองก็ถ้าไม่มีรายการเพชรสมานเลยนะครับอาจจะแบบให้ไปขอต้นสังกัดเกียรติเพชรมาแล้วก็อาจจะมาต่อยกันทีเล็กสักทีนึงก็เป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดู
เพชรสมานเคยมาต่อยที่เราแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ก็ต้องอยู่ที่เสี่ยสมานแหละนะครับว่าว่าจะจะไปคุยได้หรือเปล่า
ครับกับคนดูภายในสนามวันนี้พอใจแค่ไหนครับ
ก็วันนี้ก็เป็นรายการไม่ไม่ใช่รายการใหญ่นะครับก็ก็โอเคครับก็ยืนพื้นระดับนี้แหละครับประมาณนี้แต่ว่าเราก็พยายามจะทำให้มัน มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราบิ้วอยู่นะครับก็จะคาดหวังว่าวันที่เจ็ดเมษายนเนี่ยอยากให้คนดูสักพันคนอันนี้คือความความตั้งใจนะครับที่อยากจะทำให้ได้ครับ
ครับ